มาตามหาไดโนคาราปากิที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ หามาหลายเซเว่นมาก มาเจอเซเว่นนี้ค่ะ จัดมาให้หมดเลยค่ะ ลืมบอกราคา 59 บาทนะคะ ตื่นเต้นมาก เอาไปอวดแม่เลยค่ะ แต่แม่ก็ตื่นเต้นยิ่งกว่า ได้มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะสุ่มได้ไดโนเสาร์ตัวไหนค่ะ มันมีความว่าเป็นฟอสซิลไดโนเสาร์ มีให้สุ่มทั้งหมด 7 ลาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้ตัวไหน นี่ค่ะ ได้ตัวนี้ เอ๊ะ มันคือลายไหนกันแน่นี่ อ๋อ ตัวนี้เอง เดี๋ยวรับบทเป็นนักโบราณคดีก่อนนะคะ แอบกินช็อกโกแลตมาแล้วค่ะ อร่อยมาก เป็นไงคะ พอจะเป็นนักโบราณคดีได้ไหมคะ มาลุ้นกันอีกดีกว่าค่ะ ว่าจะได้ตัวไหนบ้าง เอ๊ะ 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 ได้ซ้ำกัน เดี๋ยวมาลุ้นอีกอันนึงนะคะ ใจจริงก็อยากได้ทั้ง 7 ลายเลย เอ๊ะ ตัวนี้ไม่ซ้ำกันค่ะ มีซ้ำแค่หนึ่งลาย น้องๆ น่าจะชอบกันนะคะ ที่สำคัญนะคะ ช็อกโกแลตก็ยังอร่อยอีกด้วยค่ะ ส่วนตัวชอบมากเลย เพื่อนๆ ลองไปตามหากันดูนะคะ มีตั้ง 7 ลาย หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น อย่าลืมมาอวดกันบ้างนะ